สวัสดีนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมมูเตลูนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นการพยากรณ์ดวงรายเดือนนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคมนะคะ 2568 นะคะ คลิปนี้นะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ เป็นดวงโดยรวมนะคะ ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ หรือไม่ก็ดูเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความบันเทิงก็ได้นะคะ ขอรับแต่พลังงานบวกพลังงานที่ดีกลับไปนะคะ ปกติ ช่องแม่หมอนะคะจะดูดวง นับแบบไทยนะคะ ราศีพฤษภนับแบบไทยนะคะ ราชินีดาบ หนึ่งไม้เท้า ห้าดาบ The Moon The Lover เด็กถือดาบ ให้ดาบมา3ใบแล้วนะคะ6ถ้วย 9ดาบ Devil อีกหนึ่งใบนะคะ สี่เหรียญ ชาวราศีพฤษภในเดือนพฤษภาคมนะคะไพ่ตัวตนของคุณนะคะ ราชินีดาบ คุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ เป็นนักสู้นะคะนักสู้ ราชินีดาบคือ ใครเข้ามานะคะคุณไม่กลัวนะคะใครมาว่าอะไรคุณคุณไม่กลัวนะคะหรือไม่ก็ปัญหาอุปสรรคใดๆเข้ามานะคะคุณไม่กลัวนะคะ คุณจะฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคฝ่าฟัน ต่างๆนะคะที่เข้ามา ที่อาจจะเป็นศัตรูกับคุณอะไรแบบนี้นะคะคุณสามารถที่จะ จัดการได้นะคะแล้วก็แต่ว่าคุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะมีเป้าหมายชัดเจนในชีวิตนะคะ แล้ว ยังไงนะคะในเดือนนี้ขอให้คุณระมัดระวังนะคะในเรื่องของคำพูดคำจานะคะคุณอาจจะอารมณ์ร้อนผลีผลามนะคะในเดือนนี้นะคะยิ่งอากาศร้อนนะคะอาจจะทำให้คุณอารมณ์ร้อนไปด้วยนะคะฉะนั้นขอให้คุณ มีสติทำอะไรให้มีสตินะคะยับยั้งชั่งใจ ทำตัวเองให้เย็นลงนะคะทำตัวเองให้เย็นลงแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือคุณอาจจะพูดตรงนะคะ เกินไปนะคะฉะนั้นขอให้คุณระมัดระวังในเรื่องของคำพูดด้วยแล้วก็อารมณ์นะคะในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ หนึ่งไม้เท้านะคะคุณในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นงานใหม่เริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆนะคะ ไพ่ไม้เท้านะคะหมายถึง ในหน้าที่การงานนะคะคุณ จะมีการเริ่มต้นคุณจะมีไอเดียมีโปรเจกต์ใหม่ๆที่จะทำนะคะในเดือน พฤษภาคมนี้นะคะแล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่ดีด้วยเป็นงานที่ดีเป็นธุรกิจที่ดีด้วยที่จะ นำความสำเร็จมาให้กับคุณนะคะ อดีตที่ผ่านมานะคะบางคนบางท่าน เหมือนคุณอาจจะคิดมากวิตกกังวลในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ มีความคิดมากนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ อาจจะมีปัญหา ไม่แน่ใจว่าจะมีปัญหา มือที่3หรือเปล่านะคะมันก็เลยทำให้คุณมีความเครียดความกังวลหรือไม่ก็ความรักนะคะที่มีอยู่อาจจะยังไม่ชัดเจนนะคะมันก็เลยทำให้คุณมีความกังวล ในเรื่องของความสัมพันธ์อยู่นะคะ ความคิดภายในใจของคุณนะคะ เหมือนคุณทะเลาะกับตัวเองอยู่หรือไม่ก็ขอให้คุณระมัดระวัง ในเรื่องของอาจจะมีปัญหากับคนรอบข้างได้นะคะ สิ่งที่คุณคิดบางทีอาจจะยังไม่เป็นดังที่คุณคิดในตอนนี้นะคะเพราะว่าเป็นไพ่5ดาบไพ่ของการ มีปัญหากันนะคะมีปัญหากันแต่ว่ายังไงนะคะ คุณจะเป็นฝ่ายชนะแน่นอนนะคะเป็นฝ่ายชนะแน่นอน ถ้ามีปัญหากับใครนะคะคุณจะเป็นฝ่ายชนะนะคะแต่ว่าขอให้คุณระมัดระวังนะคะในเรื่องของ อาจจะมีใครชักชวนคุณนะคะไปทำ อาจจะชวนลงทุนชวนนู่นนี่นั่น ชวนกันในเรื่องของการพนันด้วยนะคะขอให้คุณระมัดระวังด้วยนะคะอาจจะเกิดปัญหาให้กับคุณได้นะคะ ไพ่ตำแหน่งของปัญหานะคะ คุณได้ไพ่6ถ้วยนะคะไพ่ของการ จะได้กลับไปสิ่งเก่าๆนะคะสิ่งเก่าๆบางคนถ้าอาจจะถ้าทำงานต่างถิ่นต่างแดนคุณอาจจะได้มีเกณฑ์กลับบ้านของคุณไปเจอเพื่อนเก่านะคะบางคนบางท่านนะคะมีเกณฑ์ได้เจอเพื่อนเก่าแฟนเก่านะคะที่อาจจะเลิกลากันไปนะคะ แล้ว หรือไม่ก็ไพ่ใบนี้นะคะหมายถึงรักต่างวัยก็ได้นะคะที่ต่างกันมากๆนะคะอายุต่างกันมากๆนะคะ อิทธิพลรอบข้างของคุณนะคะได้ไพ่ เก้าดาบนะคะ มันเหมือนมีเรื่องที่จะทำให้คุณ คิดมากนอนไม่หลับอาจจะเป็นเรื่องนี้ก็ได้คนเก่าแฟนเก่าของคุณที่เลิกลากันไปนะคะที่มีปัญหากันไปเขาอาจจะติดต่อกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งทำให้คุณเครียดจะเอาอย่างไรดีนะคะจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ มันจะมีเรื่องทำให้คุณ คิดมากนะคะนอนไม่หลับนะคะ แล้วก็ระมัดระวังในเรื่องอาการปวดหัวด้วยในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ให้อนาคตนะคะในช่วงปลายเดือนนะคะเด็กถือดาบนะคะบุตรบริวารอาจจะสร้างปัญหาให้กับคุณก็ได้นะคะขอให้คุณระมัดระวังนะคะในจุดนี้ด้วยนะคะหรือไม่ก็บางคนบางท่านมันเหมือน ที่คุณนอนไม่หลับนี้นะคะคุณอาจจะ เหมือนคุณมองปัญหาเก่าๆอยู่นะคะคุณยังเหมือนคุณยังทิ้งไม่ได้คุณยังทิ้งไม่ลง คุณยังมองถึงอดีตอยู่ที่ทำร้ายจิตใจคุณนะคะมันก็เลย ทำให้คุณนอนไม่หลับนะคะฉะนั้นขอให้คุณ มองปัจจุบันดีกว่านะคะชาวราศีพฤษภนะคะ ไพ่สรุปนะคะ ไพ่สี่เหรียญ คุณเป็นคนที่มัธยัสถ์อดออมมากๆใช้จ่ายประหยัดนะคะรู้จักคุณค่าของเงินนะคะ หรือไม่ก็ถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ คุณยังคิดถึงใครคนหนึ่งอยู่นะคะทุกลมหายใจเข้าออกเลยทีเดียวนะคะคนคนนี้ทำให้คุณคิดถึงมากนะคะ อาจจะเป็นคน เก่า นะคะที่ ย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็เป็นได้นะคะ บางคนบางท่านมีเกณฑ์ความรักเก่าย้อนกลับมานะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะเปิดไพ่ในเรื่องของความรักนะคะเป็นไพ่ Romance Angel ชุดนี้นะคะ ว่าความรักของคุณนะคะชาวราศีพฤษภ จะเป็นอย่างไรนะคะ ในเดือนพฤษภาคมนี้ Retreat นะคะ ถ้าใครที่มีปัญหากันก่อนหน้านี้นะคะ แล้วมีโอกาสที่จะได้กลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งหรือไม่ก็สำหรับใครที่รักกันดีอยู่แล้วนะคะ ขอให้พวกคุณได้ไป เหมือนเติมเต็มความรักซึ่งกันและกันนะคะ อยู่กัน ไปเที่ยวด้วยกันสองคนนะคะ เพื่อเติมเต็มความรักปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ อาจจะ ตัดขาดจากโลกภายนอกเลยก็ได้นะคะ โลกนี้มีเพียงเราสองคนนะคะ เพื่อความรักที่แน่นแฟ้นขึ้นนะคะ Very soon นะคะ บางคนบางท่านมีเกณฑ์ที่จะเจอรักแท้ในเร็วๆนี้นะคะ Clearly decide what you want to so that is come to you know นะคะ เหมือน ทุกอย่างจะเคลียร์นะคะ คุณจะตัดสินใจได้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในเร็วๆนี้นะคะ ว้าว wedding very soon นะคะ อาจจะเป็นการ แต่งงานก็ได้นะคะ บางคน ชาวราศีพฤษภนะคะ มีเกณฑ์นะคะ ได้ไพ่ดีมากๆนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในไพ่แต่งงานนะคะ ไพ่การแต่งงานเลยทีเดียวนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณจะดีขึ้นสำหรับใครที่มีปัญหา ความสัมพันธ์ คุณจะชัดเจนขึ้นสำหรับคนที่เป็นคู่รักกันดีอยู่แล้วนะคะ มีเกณฑ์ได้ แต่งงานได้มั่นหมายได้พูดคุยถึงความชัดเจนในความสัมพันธ์ตกลงนะคะ พัฒนาความสัมพันธ์นะคะ มีความชัดเจนขึ้นนะคะแม่หมอยินดีด้วยนะคะ ได้ไพ่ Wedding นะคะ Very soon เร็วๆนี้นะคะ อาจจะเป็นปลายปีนี้ก็ได้นะคะสำหรับชาวราศีพฤษภที่จะได้เข้าพิธีแต่งงานนะคะแม่หมอยินดีด้วยดีใจด้วยนะคะ อ๋อนึกว่าแม่หมอลืมเปิดไมค์นะคะ ขออภัย ยังไงแม่หมอขอให้ชาวราศีพฤษภนะคะ มีความรักที่ดี มีการงานที่ดี การเงินที่ดี สุขภาพที่ดี แข็งแรงนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ดีๆให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ